ถึงแล้วค่ะ ตลาดท่าเรือประมง อ่างศิลา เราจะพาท่านไปดูอาหารทะเล ชี้แล้วเชือด ถึงแล้วค่ะ ท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลา เห็นน้ำทะเลแล้วเด้อ ทะเลแสนงาม ในน้ำมีปลา เห็นไหม ออกมาขายข้างนอกเยอะ ยื่นออกมาหมดเลย ค่อยๆ ดูลูก เห็นไหม อาหารทะเล หอย ปู ปลา กะปิ หอย ปู ปลา บ่ได้ขายของด้วยซื้อ คนให้บัตรไปไหนล่ะ ไม่เห็นมีใครนั่ง ไปโลด
เขาไม่ต้องจ่ายมัน
เออ มันไปไหนกันหมดอ่ะ หรือรับอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะพาท่านเดินชมตรงนี้นะคะ หอยจ้อปูจ้อมีหมดเลยค่ะ
นี่แหละแนวมันกิน กินอย่างไร
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปจอดรถก่อน แล้วค่อยมาเดินชมตลาดกันนะคะ นี่ค่ะ ข้างๆ ตลาด เราจะไปลานจอดรถตรงประภาคารข้างหลัง
ปิดก่อน เดี๋ยวมันไม่พอ
อ้าว เรามาถึงประภาคารข้างหลังตลาดแล้ว เราจะจอดรถให้มันใกล้สุดเลย ขึ้นขวาไปก่อน ขึ้นขวาไปก่อน พระอาทิตย์ส่องแสง ตอนนี้ 4 โมง 57 นาที ไปสุดเลย เราจะได้เห็นประภาคารเห็นไหม มีน้ำทะเลแสนงาม นี่เลย มันใช่ที่จอดไหม จอดเรือหน้าเลนี่แหละ แล้วอยู่สะพานอ่างศิลา ตาตา เอาเงินไปนำหน่อยเด้อ
มาถึงตลาดแล้วนะครับ
ตลาดสะพานปลาอ่างศิลา สะพานปลาอ่างศิลา เดี๋ยวนะกุ้งที่ซื้อให้นาน้อย อุ้ยปลาข้าวสารสวยมากเนาะ น่ารักด้วย ไม่เจอไม่เจอ บูจอย บู
อ๋อเขาเรียกว่าปลาข้าวสาร
เจาะ ปลาข้าวสาร
ปูจ้อ
ร้านนี้ โอ้ยใหญ่มากเนาะ
งามเลย
เออ
เดี๋ยวตัวนี้
เมียน เบิ่งน้ำจิ้มเนี่ยขอกินน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มอะไรครับ เพราะที่หนูเดี๋ยวค่อยมาเอาเอ้ย สุดยอดอันแดงๆน้ำเฮ้ย เออให้ซ่อนได้เด้อให้ซ่อนได้เด้อ คุณน่ะมีแต่โตบักเอก
ถามไม่กล้ามันอยาก
ถ้าเตรียมหอมเจียวมาละเดี๋ยวให้ย่างมาก่อนเด้อลูก
ละลาย
มาหน้ากล้อง เร็วๆมันหมดเวลาแล้วย่างไปทำไม เออจุง เออจุงไปแซ่บอย่างเงี้ย อันแม่เก่าลื่นเขาสิบ่เป็นตะเบิ่งเนาะ จุง
บ่เป็นหยังดอกคันลูกสาวมานำ
มาหมดแหละ เอาเลยลูกแล้วแต่ มาทางนี้ของกินจะน่ากินกว่าซ้าย ร้านนี้ของที่ทำสเต็ปจะเยอะกว่า
อ๋อ
เดินเลยเดินเดินเดินไปก่อน แล้วก็ค่อยเบิก จ้า
กั้งดอง
จ้า ป้าก็ปลานี่แหละลูก ไอ้นั่นน่ะ
อืม
ปลาส่วนปลาแดงกุเลาจ้า 10บาทจ้า
จี้หรือกุเลา
ปลากุเลา
80 บาทเลยจ้าปลาไฟแดงจ้า
เอ้ยปลาอินทรีหรือปลากุเลา
ปลากุเลาปลาไฟแดงปลาอินทรีจ้า
ตัวเล็กกับกุเลากุเลาตัวเล็กกว่า กุเลาปลาอินทรี
อะไรดีคะพี่เลือกก่อนได้นะคะ ปลาเอาไว้
แจงรอน
เลือกได้เลยนะคะ
แจงรอนแจงรอน
คืออะไรนะ
แจงรอนก็คือพริกแกงที่ว่านั่นไง
อ๋อ
ไปข้างหน้าเลยคนสวย คนสวยดูหน้าหน่อยคนสวย เอาหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
ถึงบ้านเราก่อน ของดอง
ฮัลโหลไปดูปูกี้ไหม ครบยังลูก ขอถ่ายหน่อย